สาวๆคนไหนนะคะ ตอนนี้ที่มีปัญหาขาใหญ่ แขนย้วย หรือว่าที่สำคัญคือมีเซลลูไลท์อะค่ะ เกาะตามแขนขา แล้วก็ไม่ทำให้ไม่กล้าใส่เสื้อแขนกุดกางเกงขาสั้น วันนี้นะคะเรามาวางแผนลดเซลลูไลท์กันเถอะค่ะ ปฏิบัติการลดเซลลูไลท์นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ก็คือว่าเราต้องมีการวางแผนการรับประทานอาหาร อาหารที่ทานเนี่ยอันแรกเลยก็คือต้องเป็นอาหารที่ควบคุมเรื่องของน้ำตาล ไขมันนะคะ และที่สำคัญก็คืออาหารที่มีรสเค็ม เพราะว่าอาหารหวานแล้วก็อาหารที่มีรสเค็มเนี่ยมันจะไปทำให้เซลล์ที่เป็นโดยเฉพาะเซลล์ในร่างกายค่ะ เซลล์ไขมันเนี่ยอุ้มน้ำนะคะ พอเซลล์อุ้มน้ำก็เกิดอาการบวมของเซลล์ แล้วก็การคั่งค้างของของเสียทำให้เกิดเซลลูไลท์ต่างๆขึ้นมาได้ ประการที่สองนะคะ ก็คือเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็จะต้องเอ่อเน้นการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อทุกๆมัดนะคะ ได้มีการออกกำลังนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดแล้วก็น้ำเหลืองด้วย ทำให้การคั่งค้างของของเสียของเราเนี่ยลดลงนะคะ ปฏิบัติการขั้นสุดท้ายนะคะสำคัญมากเลยค่ะ ก็คือการปรับนิสัยและก็ความเคยชินในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นการนั่งนานๆนะคะ การยืนนานๆ หรือว่าอย่างการใส่รองเท้าส้นสูง ที่สำคัญเลยนะคะ การเลือกใช้ชุดชั้นใน อันนี้สำคัญมากนะคะ บางคนเนี่ยพยายามที่จะพรางหุ่นนะคะ โดยไปการเลือกชุดชั้นในที่มีการบีบรัดนะคะ ทำให้ขัดขวางการไหลเวียนเลือดแล้วก็น้ำเหลือง แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ มีนวัตกรรมในวงการสิ่งทอนะคะ ที่นำสารนะคะ ที่มีส่วนสำคัญในการลดเซลลูไลท์นะคะ อย่างเช่น คาเฟอีน เรตินอล วิตามินอี กรดไขมัน หรือแม้แต่อะโลเวล่า เราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า Micro Encapsulation เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีการนำผ้าเหล่านี้ค่ะ มาทำเป็นเสื้อที่ช่วยเรื่องของการกระชับต้นแขนนะคะ กางเกงในการลดเซลลูไลท์ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็สามารถควบคุมนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีสรีระ มีการแก้ปัญหาเซลลูไลท์ได้นะคะ นอกเหนือจากปฏิบัติการทั้งสามข้อค่ะ